ครับข้อที่ ห้าสิบสาม นะครับ รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง ได้กราฟระหว่างความเร็วกับเวลาดังรูป ถามว่าเมื่อสิ้นวินาทีที่ หก การกระจัดจะเป็นกี่เมตรนะครับ ก็ข้อนี้เขาให้เป็นกราฟมานะครับ ก็คือระหว่างความเร็วกับเวลามันนะครับ ก็คือ v กับ t มานะครับ เขาให้หาการกระจัดนะครับ ซึ่งเราจะหาการกระจัดนะครับ การกระจัดนะครับ เท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ v นะครับ กราฟความเร็วกับเวลานะครับ t เราจะหาการกระจัดได้จากพื้นที่ใต้กราฟ v กับ t นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะครับ ก็คือกราฟตรงนี้นะครับ v กับ t ตรงนี้เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับตรงนี้ ฉะนั้นเราก็จะหาการกระจัดจากพื้นที่ใต้กราฟสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือสูตรมีว่าหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับ จากนั้นเราก็จะแทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับฐานนะครับ ฐานของมันคือข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็คือจากศูนย์ถึงหกนะครับ ฉะนั้นฐานก็มีค่าเท่ากับหกนะครับ คูณอยู่กับสูงนะครับ สูงตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ขึ้นมาถึงตรงนี้ก็คือสามสิบ ฉะนั้นคูณอยู่กับสูงก็คือสามสิบนะครับ จากนั้นเราก็คำนวณออกมานะครับ ก็คือเอาหกหารกับสองนะครับ ก็จะได้สามนะครับ ฉะนั้นการกระจัดของเรานะครับ การกระจัดก็จะเท่ากับสามคูณสามสิบนะครับ ก็จะเท่ากับเก้าสิบเมตรนะครับ ข้อนี้ตอบข้อที่สี่ครับ